สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนของกศน.ตำบลเขานิเวศ วันนี้จะออกมาสอนในหัวข้อการแปลงทางเรขาคณิตเรื่องการเทสเซ็นเลท การเทสเซ็นเลทคือการต่อรูปเรขาคณิตไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดและไม่มีช่องว่าง บางคนอาจรู้จักในชื่อการเทสเซ็นเลชั่น
แป๊บนึงในสวนนาทีของมึงนะ
เรามาลองต่อกระเบื้อง แผ่นสีแดงกันนะคะ จะได้สัญลักษณ์กาชาดค่ะบางคนอาจจะต่อรูปอื่นๆก็ได้นะคะ
อยู่ไหนบอกมาเลยอย่าให้กูรอนาน ได้อยู่ไหนอยู่นี่
ต่อกระเบื้องรูปหกเหลี่ยม ต่อเป็นรังผึ้ง ดอกไม้ และอื่นๆ
อ๋อโอเคโอเค
ต่อกระเบื้องรูปห้าเหลี่ยม ลายหินอัคนีให้เกิดรูปดาวภายใน ต่อกระเบื้องหินทรายรูปแปดเหลี่ยมให้เป็นทางเดิน ต่อกระเบื้องหินอ่อนเขียวให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม ต่อกระเบื้องสามเหลี่ยมลายช่อดอกไม้เป็นรูปแปดเหลี่ยม ตรงนี้ให้สมมุติว่ามันครบนะคะ ส่วนกระเบื้องลายหินอ่อนขาวรูปวงกลมเมื่อนำมาต่อกันพบช่องว่างที่ไม่ใช่รูปเรขาคณิตจึงไม่เรียกการเทสเซ็นเลทค่ะ ในการทำกระเบื้องโดยทั่วไปจะใช้ยาแนวทาตามรอยกระเบื้อง ตามนั้นนะตามรอยนั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ